ชื่อนายนิธิธาดาเจริญพุทธมงคลครับชื่อเล่นชื่อว่าแกรมครับ
น้องซีแกรมจบจากโรงเรียนอะไรคะ
จบจากโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมครับ
น้องสอบติดคณะอะไรมหาลัยอะไรคะ
เอ่อเภสัชมรังสิตครับสาขาอุตสาหการครับ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ
เพราะอะไรถึงเรียกเรียนที่มอรังสิต
เพราะว่าหลักสูตรนะครับค่อนข้างเข้มข้นครับแล้วก็เป็นมหาลัยที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างทันสมัยครับ
มีเทคนิคอะไรที่ทำให้สอบติดบ้างคะ
เรียนเยอะๆครับ
เราเรียนคอร์สอะไรกับทาง MST MED คะ
คอร์สการันตีครับ
ที่เรามาเรียนวันนี้ได้รับอะไรบ้างคะ
เอ่อได้รับประสบการณ์ใหม่ๆข้อบกพร่องที่ต้องไปแก้ไขแล้วก็ได้ทริคในการทำข้อสอบเล็กน้อยครับ
แล้วที่เราได้เรียนตวงชั่งวัดนี่เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดีครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ยังแบบไม่ค่อยแม่นเนาะแล้วพอได้มาทำอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับรู้สึกมั่นใจขึ้น
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยากมาเรียนที่นี่บ้างคะ
มาเรียนเลยครับดีมาก
ฝากให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังสอบไม่ติดหน่อยค่ะ
สู้ๆต่อไปนะครับเย่ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับ